สวัสดีครับ อยู่กับช่องคำผุนร่วมมิตร Channel นะครับผมวันนี้นะครับ คลิปนี้นะครับเราบันทึกเมื่อวันที่ 13 นะครับพฤศจิกายน 2567 นะครับ เป็นก่อนวันลอยกระทงนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูศิลปินนะครับคำผุนร่วมมิตรนะครับ ก่อนทำการแสดงเนี่ย เราเตรียมตัวอะไรกันบ้างนะครับ ผมเดี๋ยวไปจะพาไปดูทีมนักแสดงทีมนางเอกนะครับ ผมว่าแต่ละคนเนี่ย เตรียมตัวอะไรบ้างก่อนขึ้นแสดงนะครับ ไปกันเลยครับ ไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์นักแสดงนะครับ แต่ละคนช่วง <coughs> ประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ย จะเป็นอะไรที่เร่งรีบนะครับ เพราะว่านักแสดงแต่ละคนเนี่ยก็จะเตรียมตัวนะครับก็ทำตัวตามสบายเลย อันนี้มาสอบถามมาซื้อ
ครับผม
แต่งไปถามไปได้อยู่แม่นบ่
ได้ครับ
นี่ อันนี้เข้ามาแวะหาน้องก่อนเลยนะครับ นี่นางเอกแนนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาหนูขออนุญาตเด้อค่ะเด้อสิน
อันนี้ นางเอกแนนสุจิตรานะครับ ผม
มันบ่สุภาพอ่ะ
ปีนี้ ปีบ่เป็นหยังปีนี้ไอ
เออเอา
เดี๋ยวนะครับ ของยีหลาบ่เนี่ย
ของหนูนี่ละผ่าสกปรกหนูนี่ละ
นี่
มาไปเลยไปเลย
อ่ะนี่นะครับ
<laughs>
ให้นางเอกเตรียมตัวหน่อยนึง
โอเค
อ่ะนางเอกแนนสุจิตรานะครับปีนี้โซ่แรกพอมันบ่ครับผม
ครับ โซแรกเพลงแรก
แลนซูเมอร์บ่ครับ
แลนซัมเมอร์ครับ
โอ้ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ย มีมือใดอันขึ้นบ่ทันบ่ครับผม แต่สังเกตบ่นี่ก็ขึ้นทันเสมอ
บ่มี แมนค่ะแม่นสิฟ้าวบ่ได้ก็ต้องทันไหมค่ะ
แล้วค่อยมาเติมใหม่แม่นบ่ครับผม
บ่พี่โจ๊กหนูเติมบ่ได้เลยเด้หนูแต่งให้มัน
ลั่นตลอดเลย
ปกติหนูแต่งหน้าแล้วเร็วอยู่ค่ะแต่หนูสิช้าหม้องแต่งตัว
โอ้ครับผมไออยากให้นางเอกแน่นบอกนะครับว่าขั้นตอนหรือเคล็ดลับการเตรียมตัวนี่แต่ละมื้อนี่เริ่มต้นจากจั่งใดนะครับผม
เริ่มต้นจากแต่งหน้าเลยค่ะ เราก็ต้องแบบรีบแต่งหน้าให้เร็วที่สุดเพราะเราเป็นคนแต่งตัวช้าสำหรับคนอื่นหนูบ่ฮู้แต่หนูแต่งตัวช้าแรง
อ่า
ช้ามากถึงมากที่สุดแต่ว่าแต่งหน้าหนูไวอยู่ค่ะ
บางคนที่มาชมอันทางหน้านี่ก็อาจสิบ่รู้เนาะว่าขั้นตอนเป็นจั่งใดแบบใดเนาะแม่นบ่ก็สิแบบเห็นแต่ความสวยงามด้านหน้าเวทีก็สิคิดว่าเออแบ่บรวดเร็วจั่งซี้แต่จริงๆแล้วศิลปินหลายขั้นตอนนะครับพี่น้อง
สุดๆแม นค่ะ แม่นแต่ความเป็นจริงก็ แล่นค่ะ
ไหนสิแต่งหน้าแล้วไหนสิไอ้มาเฮ็ดผมไหนสิมาใส่ชุดอีกนะครับเห็น
อย่างหลายถ้ามื้อบ่ทันก็คือหนูบ่ได้ใส่ถุงน่องแค่นั้นค่ะ
อ่า
เพราะว่าหนูต้องร้องเพลงแรกหนูต้องใส่ถุงน่องใส่ชุดข้างในไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ลงมาหนูก็ได้แค่เปลี่ยนชุดแล้วก็เปลี่ยนทรงผมแล้วหนูก็ขึ้นไปร้องเพลงเพราะหนูสิมีเวลาแค่เพลงโชว์กับเพลงคำผุนวอนแฟนในการเตรียมตัว
นี่
เพลงต่อไป
นี่นะ
ก็คือประมาณ10นาทีอะค่ะ
โชว์แรกก็คือโชว์เพลงพุทธบูชาเนาะแห่เทียนอุบล
ใช
แล้วนางเอกแน่นก็ช่วงคอนเสิร์ตก็สิเป็นเพลงแรกอีก
่ แม่นค่ะพี่โจ๊ก
<coughs> ก็คือเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรนะครับ
ขอใจเธอแลกเบอร์โทรค่ะ
ก็มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้นางเอกแนนเอานางเอกแนนมื้อนี้มันเป็นอะไรก่อนมื้อลอยกระทงมื้อนึงเป็นเทศกาลลอยกระทงให้นางเอกแนนอวยพรแฟนคลับอันลอยกระทงหน่อยครับ
แม่นค่ะ อวยพรว่าติพี่โจ๊กมีว่าจั่งใดล่ะ
เออเอาหันมาอวยพร
ค่ะกะสำหรับมื้อลอยกระทงเนาะมันก็เป็นประเพณีของเราอยู่แล้วเราก็
ของไทย ลอยสิ่งบ่ดีไปนำน้ำ
แม่นก็ขอให้ลอยสิ่งบ่ดีลอยความทุกข์ความโศกออกไปนะคะแล้วก็ให้เหลือไว้แต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
และที่สำคัญอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับนางเอกแนนและก็ศิลปิน
แล้วก็ทีมงานแม่นค่ะ
คำผุนร่วมมิตรนะครับ
วันลอยกระทงนี้เราจะไปเจอกันอยู่ที่
หนองคายกระทงเล็ก
หนองคายแม่นค่ะเป็นลอยริมโขงเลยปีนี้นะคะ
โอเค
บ่รู้ว่าสิมีคนมาหาหรือเปล่า
อย่าให้เด้ออย่าให้
น้ำตาจะไหลแล้ว
โอเคเดี๋ยวให้นางเอกแนนเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีคร
ใช่ค่ะ ค่ะขัอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บ ไปขอบคุณครัับ
ขอบคุณคร บ
ไปแล้วพี่น้อง
เหรอคะพี่จู
ไม่ไอคลิปลง YouTube ครับ โอเคไปกันต่อครับพี่น้องปกติแล้วเอ๊ะนางเอกแน่นี่นางรถน้ำไผ่นะครับพระเอกติงลี่แล้วก็นางเอกจูนนะครับผมแต่ตอนนี้เพิ่นไปเตรียมตัวอยู่นะครับพี่น้อง่
กับพี่จูนกับพี่ติงลี่ ใช ค่ะพี่จูนไปทำผมครับ
ไปเดี๋ยวผมพาไปอีก หนึ่งคันรถนะครับผม เข้าไปหานางเอกแล้ว รถคันนี้ก็นางเอกคือกันนะครับพี่น้อง ก๊อกก๊อกก๊อก อันนี้ก็โชว์แรกคือกันครับพี่น้อง มาแล้วเอ้าบางนึงกัน
โก้กับปิ้นซื้อ
หัวกระทั่วหาแน่นตีบางนึงเอารถออกมาจากรถแน่นได้นี่
เลือดไหล ขออนุญาตฝากกันด้วยค่ะ
นี่นะครับ
พระเอกโยกเดี๋ยวคุณก่อนค่ะ
เขาก็ บ่ได้หันมาเว้าครับผมเขาเบิ่งความลกล้นนะครับอยู่แล้วนะครับบ่ได้ขายสวยอยู่แล้วนะครับผมสำหรับนางเอกคนนี้
เดี๋ยว แมน
นางเอ
ปักปิ้นเสื้อนบ่
กเสียงแล้วก็ผู้แลนขึ้นเวทีนั่นคือนางเอกแจนปิยพรนะครับผมโชว์แรกแม่นบ่นี่
แมนครับ แมนครับ
เฮาสิทำการสัมภาษณ์แบบ นี่เลยนะครับเรียลิตี้อันนี้เขาเอิ้นหยังครับนั่น
ปินครับ
ปินนี่กำลังแทงนะครับพี่น้อง
แม่นว่าล่ะเขาเอิ้นปินบ่
นี่เลย ปินจากปินเราต้องใส่อย่างต่อครับนี่
ใส่อันเครื่องประดับแล้วก็ชุดครับ
โอ้ยบ่ต้องฟ้าวขั้นตอนหลายอยู่ครับเพราะว่าเปิดงานแล้วก็มอบรางวัล
เอา
หลายรางวัลอยู่ครับผม มีวิทยาอีกหลายอันอยู่ครับ
ทุนคือว่านี่เลย เอาทุนคือว่าเล่นเลย
เล่นก่อนบ่เล่นก่อนแล้วค่อยเปิดงานบ่
บ่รู้
ไม่ใช่เปิดงานแล้วก็เล่นเลย
นี่นะครับผม
standby ไปเลยค่ะ สองทุ่มครึ่ง แกบอกงี้
นี่ นางเอกแจน
เมื่อวานเห็นเมื่อวานบ่ล่ะคะ
เป็นจังไดครับเมื่อวาน
เมื่อวานบ้านเลยๆอยู่ค่ะเพิ่นบอกว่าสปอร์ตขึ้นสองรอบ
3 รอบ4รอบ 5รอบ
แมน
เลียนมาสั่นรับกับ
ไม่ต้องรีบลูกหวัดดี
เอาบ่ต้องหันมาใส่กล้องก็ได้เดี๋ยวเอากล้องหันไปเองอวยพรอันงานลอยกระทงแหน่
อวยพรนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่ อันสุขสันต์วันลอยกระทงว่าไปทั่วเลยเด้
เออ ฮะ
ว่าไปทั่วเลยเด้ตอนเนี้ย
เออว่าไปรวดบ่เป็นหยังเฮามันบ่เคยปีอยู่หรอก
สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็
บอกว่าอย่าหันมามันสิซ่าเฮ็ดไปพร้อมอวยพรไปพร้อม
เอามีดไม้ประจำตัว
เอ อเอา
แล้วก็
เฮ็ด
ขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขร่ำรวยเงินทองในวัน
ปีใหม่
ไม่ใช่เกือบแล้ว ในวันลอยกระทงนะคะ
นางเอกแจนมีครูลอยกระทงไปครับ
บ่มีด้วยค่ะ เออเอาถามมาสิเลย
โอเค ถามมึงสิเลยตอบมึงสิเลยล่ะ และเขาก็หันมาอีกหาอีกหนึ่งนางเอกนะครับพี่น้อง
หามเฝ้าเด้อให้ติดคนตาก่อน
<coughs> อ๋อเบิ่งเพิ่นผ่านกระจกก็ได้ครับพี่น้อง
ให้ติดคนตาจักหน่อย
นี่นางเอก นี่นางกำลังติดคนตานะครับเดี๋ยวให้เบิ่งแบบเรียวๆเลย ซอยนางติดบ่ครับพี่น้อง
ป้ากะสิวาค่ะ
อันนี้นางเอกมีสุภาพรนะครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ นะถ้าติดตาแล้วค่ะสิจะพึ่งได้ข้างหนึ่ง
ที่เห็นอันนางเอกฟ้าวๆนี่ก็คือโซ่แรกนะครับ
แมนจ้ะ
แต่ก็บ่เข้าใจเด้อครับอันนั้นโซ่สุดท้ายคือฟ้าวเขียนแต่ครับนั่นพุ่นน่ะ อันนั้นนางเอกเจมส์นะครับผม
ว่านะ
คือฟ้าวเขียนแท้โอ้ในกล่องคือรอแท้วะ
ยัน ไม่ใช่ คืออันนี้ยังไม่ขึ้นหน้าให้เสร็จนะ
โอ
ฝากพี่น้องไว้ครับจะเห็นคือผมครับนะฮะมือวันลอยกระทง
้
ให้ลอยกระทงครับอย่าให้หนาลอยคือผมครับ ตอนนี้ผมหนาลอยครับเพราะว่าผมทาแป้งเพราะท่านเขียนคิวอยู่ครับ
เมื่อยบ่เมื่อยแล้วพอพี่โจ
เมื่อยดิ
ขึ้นรถคันเนี่ยเมื่อยอยู่
อุ้ยนั่น
เอาหันมาสวยเลย
แต่ว่าจะเป็นขาวๆเดี๋ยวเพราะว่ายังไม่ทาแก้มค่ะ
เพราะกล่องเขาหามันก็อุ้ยนั่นเนาะ
เออ
อีนี่มาโกก แต่เกี่ยวจะว่าแล้วอยู่น่ะ
อันนี้ก็คือเบื้องหลังแบบเบื้องหลังสุดๆบ่ได้มีคอนเทนต์อีหยังเด้พี่น้อง
เอา ใช่ค่ะเบื้องหลังสุดๆอันนี้ก็จะ
เพราะบางคนอาจจะคาดหวังคอนเทนต์ว่าเราต้องมีเรื่องคุยจริงๆบ่มีครับอยากถ่ายให้เห็นซื่อๆว่าจริงๆแล้วตัวตนที่แท้จริงเป็นจังใด
เออ บ่มี ว่าเฮ็ดอีหยังอยู่แม่นบ่ เออ
เฮาลองออกกระดาษเปียกเช็ดหน้าเบิ่งตอนนี้แล้วก็ยังได้เลยพี่น้อง
อุ๊ยอย่าไปพูดอย่างนั้นที่เขาจะจำไม่ได้เขาจะเอาเงินคืนเนอะ
เออ
ว่ารู้อยากกินหมา
ไม่ได้นะพี่ ว่าคักเลยอันนี้เขาขึ้นโชว์แรกเหมือนกันกับน้องแจนค่ะเราเป็นคนที่
เออ
วันนี้พี่เป็นโชว์แรกนะ
สาม
เราเป็นคนที่สามเตะ
แมน
ไอเจมก็โชว์แรกเตะโชว์หยังครับ
ใช่ โชว์ดาบ
โอ้ เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
เอออดเอาอันนี้เขาเอิ้นขั้นตอนการเฮ็ดหยังครับนางเอกเม
อันนี้เป็นการกรีดอะไรนะที่
ที่ดีที่สุด
แหลมคม
บางคนเนี่ยเพิ่นคิดว่านางเอกพระเอกเนี่ยสิมีการจ้างช่างแต่งหน้าแต่ละคนแม่นบ่ครับ
เออ
คำผุนโลมิตบ่แม่น
มีแต่คนคิดจังซี่เด้อค่ะ
แต่งเอง นี่นะครับทุกคนแต่งเองนะครับ
แต่งเองเฮ็ดผมเองค่ะใส่ชุดเอง
นี่เบิ่ง จากเครื่องสว่างนี่ซื้อมาแต่เป็นนางเอกปีแรกพุ่นเด้ครับพี่น้อง
แม่
ใส่บ่ทันเบิด
ได้เปลี่ยนอยู่
ก็บ่ทันได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าเพิ่นติดใจสีนี้หาซื้อบ่ได้แล้วเพราะว่าออกมารุ่นเดียว
ตัวนี้แห้งห่าง
ตัวนี้ตั้งแต่สมัยเรียนพุ่นเด้นี่พี่น้อง
<laughs> อย่าว่าเขาก็มีอะไรที่แบบ
เอาไว้พรนั่นวันลอยกระทงหน่อยครับนางเอกเม
ค่ะวันลอยกระทงนะคะขอให้ทุกคนสุขสมหวังในวันลอยกระทงนะคะแบบว่าวันลอยกระทงก็หาแบบมีคู่ลอยกระทงมีความสุขในวันลอยกระทง
อ้าวคนไม่มีครูล่ะ เอามึงบอกจังสั้น
คนไม่มีคู่ก็ขอให้มีความสุข
มึงบอกเข้าใจได้บ่ โอ้
คนไม่มี
ทุบมึงจะบาดเด้อ
บ่ทันฮอดคิวบ่ทันฮอดคิวดาราแหม
เออ คน
ดาราแสงคิวเด้อดิ
บ่ฮอดดอกเบิ่งสองแนวหันล่างกันนะ
คนมามีคู่ก็ขอให้มีคู่ในมือลอยกระทงขอให้แบบบุฟเฟ่โอ้บุฟเฟ่นะบุฟเฟ่
เออ บุฟเฟ่บุฟเฟ่ก็มา
เออ
มีครูแบบบุฟเฟ่
บุฟเฟ่สันนิวาสนะคะพรหมลิขิตอะไรประมาณนี้ขอให้มีความสุขในวันลอยกระทงทุกๆคนนะคะ
เออ แล้วอย่าลืมฝากติดตาม
ฝากติดตามนะคะพวกเราสามสาว เนี่ย
เอาตัวก็กูล่ะ
ฝากติดตามพวกเรานะคะรถคันนี้รถนางเอกพระเอก ฝากติดตามหมดสุกคนอ่ะคำผุนร่วมมิตรค่ะน้องเมย์สุภาพรน้องแจนปิยพรแล้วก็พี่อะไรนะพี่อะไรนะพี่อะไรพี่อะไรอ่ะ
อีเมียมึงบอก กล้ามกูสิใหญ่เพราะหยังเนี่ยเอ็นกูขึ้นเพราะหยังเอ็นเขาเปี้ยง
พ่อยัง
เออ
ยกกองมึงอะล่ะ
เออ
เออ
พี่เจมส์ค่ะพี่เจมส์ตลาด
มึงก็บอกกูแน่มึงบอกเป็นน่ะ
เออ
ล่างหรือพี่เจมส์ณรงค์ศักดิ์นะคะ
อย่าให้
เออ
เป็นพี่ชายที่ดีที่สุดแหละ
เออ
แสนดีที่สุด
สามารถติดตามโชว์นี่คือโชว์แรกคือโชว์หยัง
โชว์พุทธบูชาค่ะ
พุทธ
อ่า
วัด
บูชาถอยถอยเที่ยว
แล้วก็เพลง
โชว์วัฒนธรรมเพลงของน้องเมย์ก็คือนักรบเนียนามแล้วก็
ช่วง
ช่วงแรก
อ่า
ก็จะมีโชว์อีกโชว์หนึ่งของหนูกับพี่พระเอกก็คือพี่หนึ่งพลาญชัยก็จะเป็นโชว์
นิทานกอม
มัสซีโอ้ยนิทานกับโชว์มัสซีนะคะเป็น
มัดซี่โอเค
เขาเอ่นอย่างกันหาหน่อยผู้น่ารัก
เออ เออ
ตามไปเลยเลย
เออ
ไม่ใช่สนิทหรอ
พอไป
พอแล้ว
โอเค ไป คนต่อไปครับพี่น้องครับ
อย่าเบาอย่าเบาอย่าเบาขอไป20 วิ
เอาละครับพี่น้องนี่ก็คือทีมงานศิลปินนะครับกับเพียงใบทอนีนะครับผม
อย่าเฝ้าถ่วงข้อกับหนาเด้อ
มึงเห็นบอกกูเลยบอกผลงานกูเลย
เอามาครับพี่น้องเพื่อนสิหน่อยใจนะครับผมสำหรับพระเอกนะครับผม
คิดยังไปเมื่อกันกูลืมไปแล้ว
มา หันมาเลยครับว่าแต่เป็นคิวครั้งเดียวก็ได้ป้าแต่เราเขียนคิวเร็วเลยครับพี่น้องมาเนี่ย
ครับ
หนึ่งสองสาม
ฝากไปน้ำครับ วันลอยกระทงนี้นะครับมืออื่น
แซวแซวหน่อย
นะครับฝากไปน้ำนะฮะพี่น้องแค่จังไดก็ได้ครับว่าแต่อย่า
ไอ้ขึ้นหาขาวแท้
ให้นาได้ลอยกว่ากระทง เนาะนะครับฝากพี่น้องไว้น้ำ
อ่า
ฝาก
ป้าไอ้เจมส์ขึ้นรอแต่ว่าในกล่องไหม
ครับขอบคุณหลายๆครับ
อ่า
เราไม่ตายได้ร้อยเนาะ
นะ
เออ
มันหมูเด้งอ่ะ
เออ
แล้วทั้งหล่อทั้ง เหมือนหมูเด้งก็น่ารัก
น่ารักนะ
ดัง
ที่สุดแหละ
หมูเด้งน่ารัก
ใช่ดังด้วย
ครับ อย่างที่ผมนะครับผมย้ำขีดเส้นใต้ไปเลยเนาะนะครับ
หมูเด้งน่ารักนะ
ผมเคย ตกใจจนผมย่านเกือบตายครับผู้หญิงหนาลอยครับมาลอยกระทงหนาข้างผม
เออ
หันไปผมว่าผีหลอกครับนะฝากไว้น้ำ
เออ
ผู้ใด
อวยพรงานลอยกระทงแฟนคลับ
เออ
ขอให้พี่น้องขับรถขับล่าหรือว่าออกเดินทางไปลอยกระทงขอให้ ตลอดปลอดภัยนะครับมีแต่ความสุขนะครับบ่ต้องลอยเป็นคู่ก็ได้ครับพี่น้องครับแต่ว่าอธิษฐานอันไหนลงไปในกระทงก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับคำอธิษฐานทุกอย่างนะครับมีแต่ความสุขความ
อ่า อ่า
โอ้ไอเจมส์คือว่าดี
เจริญ ตลอดปีนี้และตลอดไป
เนาะไอเจมส์ว่าดีเนาะ
นะครับ
ผิดปกติได้ดิ
อีหลี
ฝากไว้น้ำครับอย่าลอยกระทงเด้อ
ฝากผลงานพร้อมฝากผลงาน
เพลงนี้ครับที่พี่น้องได้ยินซาวแท็กออกมาไม่ใช่ซาวแท็กเป็นเขาเรียกว่า เนี่ยเสียงเนี่ย อันนี้นะฮะเพลงของผมตัวรับเจ็บนะครับฝากพี่น้องไว้นำดังบ่ดังก็รออีก10
อ่าเออ เออ
ปีผมลุ้นนะครับเพราะว่าเพลงนี้ผมทำเพื่ออนาคต
อ่า
หลายๆเพลงเด้ดัง
อ่า
อนาคตตัวรับเจ็บครับนะฮะคันบ่
กันที่สุดอะไอเจมส์อะ
ครับคัน10 ปีบ่ดังกะผมก็จะเจ็บเองครับ
อ่า
ที่สุด
แค่นี้แหละไป
ผลงานบนเวทีครับติดตามในช่วง
สู้ช่วงครับ
ช่วงที่เป็นของเจ้าของช่วงวาไรตี้
ช่วงลิ้นหุ้ย
เออนี่ละ
ตายไปตายแล้วครับแต่ว่าช่วงเจมช่วงวาไรตี้แล้วก็ช่วง ช่วงแรก
ช่วงแรกโซ่หยัง
โชว์
กระทิงแดง โซ่สปอนเซอร์ก็ฝากไว้พร้อมนะครับ
กระทิงแดง
เอาโอเคครับผ
โอ้
ม ขอบคุณหลายๆครับ
ย ภาษาโชว์สปอนเซอร์ก็จะฝาก
เอาก็ต้องฝากแล้วเนาะ ไปแล้วครับพี่น้อง
ไปแล้วครับ พี่โจไว้
อันนี้เฮ็ดเนี่ยอันนี้เฮ็ดอย่างนี้
จะต้องเทากันค่ะ
อันนี้รองเท้านางเอกแจนนะครับ
โอ้ยโอ้ยเห็นนั่นจิ้มมาจ้ะ
อุ้ย
แจ้งไม่ได้อะ
เห็นมาจ้ะพี่
คลิปกูติดแดงคักๆมื้อนี้ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับขอบคุณนะครับบัดนี้รถนางเอกแจนผู้ใดผ่านไปผ่านมากระแวะมากินเหล้าได้นะครับเด้
ว้ายพี่โจกับแม่มาแล้วเด้อจ้า
อ และเข้าไปอีกรถคันหนึ่งครับพี่น้อง ไปเท่านี้ครับ นางเอกหน่อยมาใหม่ครับพี่น้อง ใหม่แต่กระบอกใหม่ที่สุด อ่ะ ฝากผลงานหน่อยครับ อันนี้คลิปก่อนการเตรียมตัว มาแล้วครับผมมาผู้ใดพ่ท่านเคยพอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หันมาพี่หันมาพี่
โอ้ยไฟ
อันนี้
ย้อนแสง
น้องไอรินชลดานะครับผม
นั่น
เอา
เฮียนไหม
ว่าได้เกิดซ้ำถือคุ้มกำเนิดก่อน
เฮียนได้นี่
ต้องแม่ต้องไฟแม่
สีขาว
ปึ๊บโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คอนเทนต์วันนี้คือจะมาให้เล่าว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างก่อนขึ้นเวทีแล้วก็อวยพรแฟนคลับเนื่องในวันลอยกระทง เอาเลย
ฟ้าโจทย์
เขาเตรียมตัวจังใดนะครับก่อนขึ้นเวทีแต่ละมือ
ก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะ เราก็แต่งหน้า แต่งหน้าทำผมทำเองทุกอย่าง ใช่ แต่งหน้าเสร็จทำผมต่อ ทำผมปุ๊บ ใส่ชุดเตรียมขึ้นร้องเพลงของตัวเองค่ะ
น้องเอกไอรินลองจากเพลงครับผมส่งโชว์
ช่วงโซ่หนูลองสองเพลงค่ะ
นั่นก็คือ
กระแสเข้ามาซีกับกระทิง สองเพลงสองเพลง
ครับผมก็คือบอมี่อย่างไรก็คือเตรียมตัวแต่งหน้าแต่งตาปกติแต่ที่สำคัญคือแต่งเองนะครับผม
แม่นค่ะ แมน แต่งเองค่ะ
และก็เนื่องในวันลอยกระทงครับอวยพรแฟนคลับหน่อยครับ
ค่ะก็ในวันลอยกระทงนี้นะคะน้องไอรินก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ความทุกข์ความอะไรที่ไม่ดีค่ะ ก็ลอยไปกับกระทงนะคะก็อยากให้ทุกคนรักคำผุน แบบนี้ตลอดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวให้น้องไอรินแต่งตัวนะครับและมาอีกหนึ่งท่านครับนั่นก็คือพี่จิ๋วนั่นเอง เดี๋ยวให้คุณโดนฝากหน่อยครับฝากหน่อยครับ อวยพรวันลอยกระทงเลยครับ
สวัสดีครับ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับผมวันลอยกระทงปีนี้นะครับก็ขอให้ FC นะครับแฟนคลับของหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมแล้วก็ สิ่งสำคัญนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะครับสิ่งไม่ดีหรืออะไรสิ่งที่แบบว่าเลวร้ายในปีนี้ก็ขอให้ลอยไปกับสายน้ำหรือลอยไปกับกระทงเลยนะครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดไปครับผม
ขอบคุณครับ และเฮามาเห็นพอดีครับผู้สิปิดคลิปให้เฮา หันหน้ามาสิลูก โอเค ได้อยู่ได้อยู่ กล้องสวยอยู่ มาทางนี้ครับมาทางนี้เลย นั่นก็คือสวัสดีครับนางเอกจูนรวีกานต์นั่นเองนะครับสวัสดีครับ ไฟมันอยู่ทางโน้นเนาะเดี๋ยวเอาไม้ให้น้องจูน เชิบ
คือ
วันนี้นางเอก
นางเอกจูนคือสูงขึ้น
ดีไซน์ช่างผม by น้อง by ช่างจิ๋วนะครับ
ใช่ค่ะ
เมียนช่างจิ๋วเก่าวิจิตรป่ะเนี่ย
<chuckles> คนละคนคนละคน
น้องนางเอกจูนนะครับ
สวัสดีค่ะ
อยากให้พูดถึงว่าเราเตรียมตัวยังไงบ้างครับก่อนขึ้นเวที
ก็มีแต่งหน้าทำผมค่ะ แล้วก็
พูดดังๆลูก
ลงผิวนะคะ แล้วก็เช็คความเรียบร้อยแต่งตัวนะคะเพื่อผลงานที่ดีด้านหน้าเวที
ครับผม ของนางเอกจูนนี่โชว์ไหนครับผม
โอ้โฮ <laughs> ช่วงที่ 2เลยค่ะ
โชว์ช่วงที่2 เนาะใช่ไหมครับผมแล้วก็เป็นโชว์ปิดเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขึ้นฉากรำปกติตลอดทั้งคืนเลยนะครับสามารถ
ใช่ค่ะ
มาให้กำลังใจน้องจูนได้เอาละครับเหมือนทุกคนครับน้องจูนครับช่วงนี้เป็นช่วงของกิจกรรม ประเพณีลอยกระทงให้น้องจูนอวยพรวันลอยกระทงหน่อยครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็ขอให้แฟนคลับทุกคนนะคะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีความสุขกับการลอยกระทงนะคะ
โอเคแล้วครับเดี๋ยวให้น้องจูนเตรียมตัวต่อไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามผลงานด้วยนะครับคำผุนร่วมมิตรแฟนเพจนะครับผ่าน Facebook นะครับแล้วคำผุนร่วมมิตร Channel นะครับรวมถึงของน้องจูนเองนะครับเฟซบุ๊กอะไรครับลูก
จูนรวีการค่ะ แล้วก็จูนรวีการแฟนเพจด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย นี่